วันนี้มีหลายประเด็นเศรษฐกิจที่น่าสนใจมาฝากกันนะคะแต่ว่าเราจะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของธนบัตรที่ระลึกนะคะในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคมนี้ก่อนค่ะโดยเนื่องในโอกาสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 7 รอบในวันที่ 12 สิงหาคม 2559 นี้นะคะธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะจึงได้จัดพิมพ์ธนบัตรที่ระลึกเพื่อเป็นการร่วมเฉลิมพระเกียรติจำนวน 20 ล้านฉบับด้วยกันมีกำหนดจ่ายแจกนะคะในวันที่ 11 สิงหาคมนี้ที่ธนาคารทุกแห่งส่วนใครไม่สามารถไปได้ก็สามารถแลกกับตู้ ATM ได้ด้วยค่ะ นายวิรไทยสันติประภพผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะได้กล่าวว่าธนบัตรที่ระลึกนี้มีขนาดสีและลักษณะด้านหน้าเช่นเดียวกับธนบัตรชนิดราคา 500 บาทที่ใช้หมุนเวียนกันในปัจจุบันโดยภาพด้านหลังธนบัตรได้เชิญพระฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมานเป็นภาพประธานมีพระบรมฉายาธิสลักษณ์นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพร้อมพระโอรสนะคะและพระราชธิดาเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ พระฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถขณะทอดพระเนตรผลงานศิลปาชีพตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติภาพโขนพระราชทานชุดจองถนนภาพกระเป๋าย่านลิเภาผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพและภาพพันไม้ในพระนามาภิไธยคัทลียาควีนสิริกิติ์และกุหลาบควีนสิริกิติ์เป็นภาพประกอบซึ่งใช้เวลาในการออกแบบธนบัตรที่ระลึกนานกว่า 1 ปีทั้งนี้นะคะได้จัดพิมพ์ธนบัตรที่ระลึกดังกล่าวจำนวน 20 ล้านฉบับมีกำหนดจ่ายแลกนะคะในวันที่ 11 สิงหาคมนี้และประชาชนที่สนใจสามารถติดต่อขอแลกได้ที่ธนาคารพาณิชย์ทั่วประเทศรวมถึงธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยและตู้กดเงินสดอัตโนมัติหรือ ATM หน้าสาขาธนาคารจำนวน 10,000 ตู้ที่มีสัญลักษณ์ที่กำหนดโดยให้ระบุยอดถอน 500 บาทค่ะ